สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 12 ตันนะครับผมของยี่ห้อ KOBELCO มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK 125 SR-3 รหัส YV07 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่มากๆเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัว SK 125 SR แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดที่เคยได้ยินนะฮะว่ามันมีตัว SK 135เนี่ยนะฮะลูกค้าครับเจ้าตัว 135 กับตัว 125 คันนี้เนี่ยคือขนาดเท่ากันนะครับลูกค้าครับเป็นรถขุดขนาดเดียวกันแต่แค่เจ้าตัว 125 ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำออกมาเพื่อนะเน้นความคล่องตัวนะฮะเน้นความคล่องแคล่วของหน้างานเป็นหลักนั่นเองนะฮะน้ำหนักตัวของเจ้าตัว 125 เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักตัวที่เบากว่า 135 ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการเคลื่อนย้ายในหน้างานนะฮะที่แบบว่าหน้างานบางทีของลูกค้าเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนย้ายตัวรถไปหน้างานนู้นหน้างานนี้นะฮะเคลื่อนย้ายบ่อยหรือว่าใช้งานในตัวเมืองเนี่ยที่ต้องการตัวรถที่มีความกระทัดรัดเคลื่อนย้ายง่ายเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากกว่าตัว 135 นะครับเพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยพอน้ำหนักเขาเบาเนี่ยเขาจะเคลื่อนย้ายได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวเบาอย่างที่บอกไปนะฮะเวลาทำงานเรื่องความคล่องแคล่วความไวความคล่องตัวเนี่ยเขาก็จะมีมากกว่าตัว 135 นั่นเองนะครับนี่แล้วก็เป็นตัวรุ่นใหม่ด้วยนะลูกค้าครับถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบกับศูนย์อารยะบ้านเราเนี่ยนะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว SK 140 Mark 10 บ้านเรานั่นเองนะครับนี่นะฮะหรือว่าพวกตัว Super X Super M นั่นแหละนะฮะตัวนี้นะครับเทียบเท่ากันเลยก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่มากๆนะฮะนี่แล้วก็ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมา safety เนี่ยก็จะค่อนข้างจัดเต็มมากๆนะฮะก็จะมีกล้องหลังติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแบบนี้นะฮะนี่KOBELCO ตีตาแบบนี้เลยหล่อๆเท่ๆนะฮะเดี๋ยวเปิดดูแผงหม้อน้ำกันนิดหนึ่งนะครับนี่นะฮะแผงหม้อน้ำสวยๆนะฮะมีตะแกรงดักเศษฝุ่นมาให้เรียบร้อยตามสไตล์KOBELCO นะแล้วก็พวกแผงหม้อน้ำก็จะอยู่ด้านในนะฮะกรองอากาศอยู่ตรงนี้แล้วก็หม้อแบตเตอรี่ก็อยู่ตรงนี้นะฮะเวลาจะสวิตช์ตอนเช้าก่อนการใช้งานเนี่ยก็เปิดฝาข้างนี้แล้วก็สวิตช์ตัวรถได้เลยนะครับก่อนการใช้งานตอนเช้านะครับนี่สวยๆหล่อๆนะฮะตัวนี้นะครับนี่KOBELCO หล่อมากคันนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันหน่อยนะครับชึบนี่นะฮะสภาพปั๊มบอกได้เลยว่าเหมาะสมกับรุ่นของเขานะฮะสวยงามมากๆนะฮะแห้งๆเลยจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับนี่หล่อเหลานะครับบอกเลยนะฮะ แห้งๆสวยๆนะครับด้านข้างก็จะตีตา 125 แบบนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเปิดดูตัวแพร control กันนิดนึงนะครับจึ๊บนี่นะฮะแพร control ก็เช่นเดียวกันไม่แพ้ปั๊มนะฮะแห้งกริบนะครับบอกเลยนะฮะรอย remark เดิมๆนะฮะยังอยู่ครบหมดนะครับที่สำคัญเลยเขามีตัวสลับ control ติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรุ่นใหม่นะก็ถ้าเกิดท่านใดที่มีคนขับหน้างานหลายคนเนี่ยก็สามารถมาใช้วาล์วสลับ control ตรงนี้สลับวาล์ว control ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่สายแล้วนะเสียเวลาหลายชั่วโมงนะครับหมุนวาล์วเดียวใช้งานได้เลยนะครับนี่สวยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีลายแยกติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับเป็นลายแยกเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ สวยๆหล่อๆบุ้งกีสวยนะฮะตะขอยกน้ำหนักแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับนี่ยกของหน้างานอะไรอย่างนี้เนี่ยใช้ตัวนี้ยกได้เลยนะครับแล้วก็มีหนำซ้ำตัวนี้ได้เป็นสเปคใบแท็กใหญ่จากโรงงานด้วยนะครับลุยงานลุยเลนก็ได้นะฮะลุยสายงานก่อสร้างใช้ลายหัวกระแทกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันหน่อยนะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับฝาหลังสวยหลังคาสวยนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะไม่มีผุนะครับอ่ะเปิดดูเครื่องกันนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนั่นเองนะครับตามสายรถขุด 12 ตันเลยนะครับและก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น Mitsubishi นะฮะรหัส D04EG นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับแห้งกริบนะฮะบอกเลยจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องของเขานะก็ทำงานได้แน่นนิ่มแล้วก็เงียบดีมากตามสายรุ่นใหม่นะครับพวกนี้เนี่ยอารมณ์เหมือนรถเก๋งรถกระบะเราเลยนะฮะยิ่งใหม่ก็จะยิ่งเงียบนะครับพวกนี้นะครับนี่สวยมากพร้อมลุยนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดฝาเครื่องยนต์กันแล้วก็เดี๋ยวถัดเข้าไปภายในนะฮะมาลองขับ test ในส่วนของพวกแรงปั๊มแล้วก็ตัวเดินของเจ้าคันนี้กันนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาแล้วก็ตัดไปเลยนะฮะไป นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาภายในนะครับผมของเจ้าตัว SK นะฮะ125 SR คันนี้นะครับนี่นะฮะหน้าจอเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะฮะลูกค้าครับนี่นะฮะสวยงามดูง่ายมากๆหน้าจอกล้องหลังเนี่ยก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกับตัวเดินของเขากันเดี๋ยวจะลองไปรอบต่ำสุดให้ดูเลยนะครับอ่ะกดตัวกันก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะนิ่มๆนะฮะลอยตัวได้สบายๆชิวๆเลยนะครับตามสไตล์รุ่นใหม่นะปั๊มเนี่ยบอกได้เลยว่าแรงดีพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับ control ต่างๆเนี่ยก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับนี่นะฮะฝักบูมเขาออกนะครับนี่สวิงนะฮะซ้ายขวานะครับได้ปกติดีทุกอย่างนะครับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ถอยหลังนะฮะ นิ่มๆนะฮะเดินหน้านะครับนิ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับ ไปได้นิ่มๆปกติเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเรียกได้ว่าตัวเดินเนี่ยก็ยังสู้แรงได้ดีมากๆพร้อมลุยเลยสำหรับเจ้าตัว SK 125 คันนี้นะครับและที่สำคัญเลยพวกแอร์การทำความเย็นของเขานะครับลูกค้าครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับเอาไปเนี่ยลุยงานบ้านเราได้เลยนะฮะสำหรับเจ้าตัว SK 125 คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว KOBELCO SK125SR YV07 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับและดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยไม่แพงด้วยนะฮะอยู่แค่2ล้านต้นๆเท่านั้นนะฮะได้ตัวมาแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้เลยนะครับก็ถ้าเกิดจะได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอฝากวันนี้กับตัว KOBELCO SK125SR YV07 คันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ